สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วครับผม โอ้โห ในที่สุดฮะ วันนี้ก็มาถึงนะ วันที่ สิบห้า ของเรานะฮะ คือการแบบไอสกินเซ็ต Glazed World เนี่ย มันได้ครบ เจ็ด ตัวก็วันนี้ฮะ วันนี้แหละ เอฟเฟกต์สังหารเวเลสต้องจุติที่ ไอ ดี ของ Gor Or For นะครับ โอเค มันก็ไม่มีอะไรทุกคน ล่าส่วนลดสกินใหม่ Rouie ครับผม Rouie Glazed World นะฮะ ราคาเต็มมัน เก้าร้อยสิบ เลยเหรอ โว้กาลีน่าคุณช่างกล้ามาขาย เก้าร้อยสิบ นะ เดี๋ยวผมจะดูเอฟเฟกต์นะว่ามันจะจัดเต็มแค่ไหนนะฮะ มันไม่มีอะไรทุกคน สุ่มส่วนลด สาม ครั้งนะครับ น่าจะเสียประมาณ ยี่สิบห้า คูปองอะไรอย่างงี้นะ ดูว่ามันจะลดเท่าไหร่ครับ โดยปกติ ไอ ดี หลักที่ผมจะได้เนี่ย อยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอด ไม่เคยได้ เจ็ดสิบ อะไรเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้นะครับ ถ้าถ้าเป็น ไอ ดี หลักที่มันติด top ร้อยนะ เออ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดทุกคน มาดูว่าครั้งนี้มันจะล็อก rate ไหมนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่รอลุ้นการแจกคูปองของเพจ Gor Or For นะตอนนี้คือปิดรับสิทธิ์ไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยผมลอง summary สิทธิ์ดู ตอนนี้ ไม่ใช่ตอนนี้คือสุดท้ายเนี่ยจะมีคนมาชิงคูปองกับคุณฮะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ สิทธิ์ครับ ตบมือฮะ โอเค อันนี้คือคัดสำหรับคนที่ให้ชื่อเบอร์โทรหรือว่าชื่ออย่างเดียวอยู่ต่างประเทศ แต่คนที่แบบผมถามไปแล้ว แล้วคุณไม่ได้ตอบอะไร ก็คือจบฮะ ตัดสิทธิ์อยู่ตรงนี้นะ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ สิทธิ์นะฮะ โห ตึงแน่นอนทุกคนวันนั้นนะวันที่ไลฟ์จับฉลากมันต้องตึง แต่ผมขอเคลียร์ข้อมูลก่อนว่ามันจะแบบเหมือนเหลือคนอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คนที่สูงสุดนะ ผมบอกตรงนี้เลยชื่อน้อง ปิงปิงฮะ ยี่สิบแปด สิทธิ์ครับ โอ้โห คนเดียว ยี่สิบแปด สิทธิ์ เขาเติมเอาอะไรฮะ เขาเติมอีกนิดเดียวเขาจะซื้อแบบล็อตบายมาเติมเองได้แล้วนะ เออ โอเคไป มามา เข้ามาสู่กิจกรรมของเราครับล่าส่วนลดสกิน Rouie กดไปเลย สาม ครั้งจ้า ไม่ต้องแสดงอีก เพราะว่าครั้งเนี้ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ สิบห้า ครับผม เพื่อนขอแบบ สามสิบ ขึ้นก่อน รอบนี้ขอแบบ สี่สิบ ขึ้นดีกว่า สี่สิบ ขึ้นไป ห้า คูปองครับ โอ้ย อ๋อ ได้อีก ยี่สิบห้า เป็น สี่สิบ เพื่อนทำดี เพื่อนทำดี เมื่อกี้ เมื่อกี้ฉันช็อตหลอก เออ แก ขออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไป นี่แหละครับ มันก็เป็นซะอย่างนี้แหละ สำหรับ ไอ ดี หลักของผมนะ ผมชินแล้วนะครับ ก็คืออยู่ที่ ห้าร้อย คูปองครับ บวกกับไอ้ค่าสุ่มส่วนลดอีกประมาณ สิบห้า คูปองนะ สรุป ห้าร้อยสิบห้า คูปองครับ สกินนี้ แต่ไม่เป็นไร คูปองผมแน่นๆอยู่แล้ว สามพันแปดร้อย เอามาอีกพี่ดิ มาเอาอีก ซื้อสกินครับ ไม่ต้องลำไยครับ เอาแล้วมันเป็นกล่องว่ะ บล็อกเข้าไปฮะ อ้าวโห ขอพรนะ นี่ โอ้โห คุณได้รับสกินใหม่ครับ Rouie Glazed World นะครับผม จีน มันกลายเป็นเกมจีนไปแล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวขึ้นแพ็คให้ฮะ น่าจะอยู่ตรงแพ็คอยู่ที่แบบ สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะฮะ หกร้อยยี่สิบ คูปองนะ อันนี้แบบราคาที่มันค่อนข้างคุ้มนะครับ หรือว่าใครอยากสุ่มได้เท่าไหร่ ดวงดีก็แค่ สองร้อยเก้าสิบสาม บาท สามร้อยเจ็ดสิบ คูปองนะ เดี๋ยวไปดูความสวยของมันว่าจะได้ ได้บ่นหรือเปล่า ได้บ่นหรือได้ชมนะฮะ ไปหมดฮะ โอ้โห ไอ้กล่องสกิล ultimate นี้ก็สุ่มให้ดูนะครับ เยน่านี่ไม่ได้สุ่ม อันนี้ก็ดูรีวิวได้ที่ช่อง Gor Or For แน่นอนฮะ แบบอัดหน้าจอนะ ตัวนี้ผมจำได้ มา อ๋อ สำคัญสุดครับ นี่ เราจะมาดูอันนี้ครับผม เอ่อ เอฟเฟกต์แบบจุตินะครับ อยู่ไหนอะ เอฟเฟกต์จุจิตอะนี่ นี่ สะสมสกินทวยเทพครับ ครบเจ็ดตัวนะ แจ่มๆไปเลย มีแล้ว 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 และมีแล้วนะครับ เต็มเต็ม คุณมีเจ็ดสกิน คุณรับเอฟเฟกต์นี้ครับ เอฟเฟกต์สังหารเวเลส ไปดูพร้อมๆกันครับ ว่ามันจะสมราคาไหม ชึก โอ้โห โอ้โห ไปอีกทีนึง โอ้โห เหงา เออ นี่ผมเพิ่งเห็นเอฟเฟกต์ไอ้มูลาดเนี่ย อลังการกว่าอีก เออ ฟึบ นี่ เออ โอเค ไปสุ่มใช้ทุกอันฮะ ก็เห็นกันแล้วนะทุกคนว่าคุ้มไม่คุ้มนะ ดูเอง ตัดสินใจเอาเองนะ เอฟเฟกต์นี้มันไม่ได้ได้ง่ายๆฮะ ผมขอไล่จากซ้ายไปขวานะครับ แกร็กเนี่ยคือฟรีฮะ ล็อกอินนะ รูอี้เนี่ย ห้าร้อยนะครับ เมื่อกี้คือ ห้าร้อย ลิเลียอีก แปดร้อยเก้าสิบ เป็นเท่าไหร่ ห้าร้อยบวกเก้าร้อย พันสี่ครับ พันสี่ เวเลสอีกเกือบสี่อ่ะ สี่พันแปด อ่ะ กลมๆไป หกพันสอง ฮะ หกพันสอง ฟอร์เรนอีกเจ็ดร้อย อีกแปดร้อยอ่ะ เจ็ดพัน เจ็ดพัน บวกใบจานกับไวโอเลตอีก สองพันสี่ เก้าพันแปด ฮะ เอ้ย เก้าพันสี่ ฮะ โอ้โห กว่าจะได้เอฟเฟกต์นี้ โดนไป เก้าพันสี่ร้อย คูปอง ฮัลโหล กาลีน่า โอ้โห แล้วเดี๋ยวนี้แบบ คือของที่มันต้องสะสมเบอร์นี้ มันต้องแบบควรค่าแก่การเก็บมากกว่านี้ คุณจะแบบกรอบวิบวับ หรือชุดแต่งอะไรที่มันไม่มีนะครับ มันถึงจะแบบควรค่าในการเก็บนะ นี่บอก marketing Garena ไว้นะ คุณมาแถมเอฟเฟกต์แค่เนี้ย มันไก่ฮะ อ่ะ ไป มาฮะ มารีวิวสกินกันเลยดีกว่า นี่ รูอี้นะครับ มีทั้งหมดคือ แปด สกินครับ ผมไม่ค่อยได้เล่น แต่ว่าก็เริ่มอยากเล่นเหมือนกันนะ มาสกินที่มีเอฟเฟกต์ครับ ไฟเบิร์ดนะฮะ น่าจะแจกฟรีหรือเออ มันแบบมาขายที่ถูกบ่อยนะครับ โอเค ต่อไปครับ อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ครับ limited เขียวครับ อันนี้ก็เหมือนจะไม่มีฮะ เออโอ้โห เป็น เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีสกินที่มีเอฟเฟกต์ฮะ แล้วก็มี Glazed World ของเรานี่แหละ โอ้โห ยืด ยืดตัวไปหนึ่งทีฮะ ทำไมมันมีชุดปรับแต่งอ๋อ ไม่มีชุดแต่งนะฮะ อ่ะ ไปสวมใส่แล้วก็ทดลองกันเลย ผมว่ารูอี้เป็นตัวที่โกง สำหรับคนอยู่ในมือคนที่แบบ macro map เป็นนะ อ่าน map เป็นอ่าน skill เป็นอะไรอย่างงี้นะครับ มันจะโกงมากนะ แต่ถ้าเล่นแบบเล่นชิวๆใส่ skill เงี้ยไม่เก่งฮะ ต้องแบบคนต้องเข้าใจเกมนิดนึงนะ ตัวนี้มันจะดึงประสิทธิภาพได้สูงสุดนะครับ มา ถ้า warp เก้าร้อยสิบ ดูทรงไหมน่ามีครับผม เซเฟล่าออกมาไหม นั่นไงเรียบร้อย
Grass falls on wood,
โอ้โห แต่ใส่กับเอฟเฟกต์นี้ก็
clouds rest,
เรียกว่าจัดแจ่มฮะคือไอเอฟเฟกต์
wind sleeps.
warp เซเฟล่าเนี่ย ผมยกให้เป็น number one ของการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำให้ skin มันดูดีขึ้นมาเลยนะครับ มา skill หนึ่งครับวางแท่นนะ
The wind and dew are chaotic.
ยิงเข้าไปฮะ นี่ระหว่างอยู่ในนี้เราจะเดินเร็วด้วยนะ
Arrives.
อ่ะ ขอโทษฮะ ขออีกทีนึง มาเดี๋ยวขอปรับ เอ ไอ อะไรก็ว่าไปก่อนนะครับ มา นี่วางแท่นฮะ ฟึบ แล้วก็
Deer fall softly, even wild apples.
แล้วก็ยิงไป
I have distinguished guests
แบะเข้าไปฮะ วางแท่นแล้วยิง ฮะ
playing the zither and lute.
ยิงเป็นอะไรอ่ะ ดอกบัวเหรอ เดี๋ยวนะ ผมขอเล็งดีๆก่อน เออ เป็นอะไรไม่รู้ครับ เป็นสัญลักษณ์แบบ
Gold inlaid,
อะไรสัก something ฮะ
jade cut,
เออ
flowers fly,
นะเป็นสัญลักษณ์ของมันนั่นแหละครับ
shadows skim.
ส่วนบ่อนะครับ โอ้โห
Thousand transformations into one.
เฮ้ย บ่อน่าลงว่ะ เฮ้ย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  ได้อยู่นะบ่อ
The free mountain wind stirs the tranquil green forest.
บ่อในให้ ครับให้ครับ แต่ว่าเพื่อนจะมองกลับ กลับบ้านยากนิดนึงนะ มันแบบวงมันแบบ มันไม่เหมือนไอ้วง original อ่ะ ที่แบบเห็นแบบวงว่าอยู่ตรงไหนนะ อันนี้คือได้ความสวยครับ แต่ว่าใช้ลำบากครับผม แต่ศัตรูก็ดูลำบากด้วยนะ อ่า
I love the forest at night,
ถือว่าโกงไหมวะผมก็ไม่แน่ใจนะ
for I can hear the subtle sounds of
เนี่ยเนี่ย มันจะแบบ มันต้องเพ่งนิดนึงว่า เฮ้ย ไอ้ขอบมันถึงไหนแล้ววะ
growing.
โอเค ต่อไปครับ เป็นประตูวาร์ปครับ
Realm of spiritual brilliance.
ว้าว อ๋อ แล้วมันมีขอบขอบเส้นๆระหว่างขอบจอนะ สี่ข้างว่าแบบ เออ Rouie ใช้ ulti อยู่นะ เหมือน มัน เหมือน skin เยน่าอันนึงอะที่แบบ
How much longer until I become a deity worthy of the blessing of the mirror flower?
อันสุดของ เยน่าที่มันจะมีขอบ ขอบอะเวลาเราเปลี่ยน ulti อะ อ๋อ ก็ไหน ก็เท่านั้นแหละฮะ ก็ประมาณนี้นะ เอฟเฟกต์ไม่มีท่า
Realm of spiritual brilliance.
warp ห้าร้อยคูปอง แพงไปนะ เออ
Although I've been in charge of the Mountain Palace for a long time,
มันไม่ได้ มันไม่ได้อะไรขนาด นั้นนะเออ แบบห้าร้อยอ่ะแพงไป
I still get nervous every time I speak in front of my clan.
แต่ถ้าใคร สุ่มส่วนลดได้มากกว่านี้ ก็ยินดีด้วยครับ แต่ว่า ไอ ดี นี้ผมก็ทำใจไปแล้วนะว่าแบบมันได้ประมาณเนี้ย เออ โอเค มันไม่เหมือนไม่สุ่มจริงอ่ะ ไอ ดี ผมนะ แบบมันล็อกแทบจะตลอดนะ เหมือนแบบติดคำต้องสาปเหมือน ไอ ดี กายกิจใน Black Clover M อ่ะ นะฮะ เออ
Flowers fly,
ประมาณนั้นนะ โอเคหมดนะครับกับการรีวิวเอฟเฟกต์นะครับ
shadows skim.
ใครที่อยากจะซื้อนะก็มาอุดหนุนได้ที่ร้าน Gor Or For วันนี้เก็บสิทธิ์จบแล้วนะจ๊ะ ไม่มีแล้วนะจ๊ะ ก็คือเติมปกติฮะ แล้วก็ มันจะมีหลายคนทุกคนอันนี้เมาส์เมาส์มอย มันจะมีแบบว่าแปะลิงก์แปะแปะแบบรูปเพจร้านมาว่าแบบเนี่ยพี่ร้านนี้ขายถูกกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบ what แล้วยังไงแบบเออร้านผมอ่ะคือข้อดีของร้านผมนะมันจดเป็นบริษัททุกคนแล้วก็ร้านผมเนี่ยบริการเนี่ยผมคิดว่าไวนะถ้าผมว่างนะว่างตอบนี่คือแบบเติมโคตรไวนะแล้วอีกอย่างหนึ่งทุกคนร้านผมอะเจ็บให้ทุกคนดูถูกไหมคุณอย่าลืมว่ามันมีต้นทุนตรงนี้ที่ผมต้องจ่ายนะครับผมไหวที่ราคาเท่านี้แหละผมว่ามันแบบ win-win situation แล้วคุณได้ผมได้เออแล้วผมว่าน้องเหนื่อยเพิ่มถูกไหมอ่ะเออนะโอเคยังไงก็ถ้าใครอยากสนับสนุนกันก็ก็มาได้นะครับเออแล้วก็ถ้าใครคิดว่าเออฉันอยากได้ของถูกก็ของถูกฮะแต่ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าร้านผมอะขาดทุนผมก็จะเจ็บแบบนี้ให้ทุกคนดูไม่ไหวนะครับมันก็จะมีจุดคุ้มทุนอยู่อะไรอย่างงี้นะเอออันนี้ผมพยายามแบบสร้าง ecosystem ให้มันแบบเกิดความหมุนเวียนกันนะเออผมก็ไม่ได้แบบรวยคนเดียวได้คนเดียวนะครับก็คือแบบเอากำไรที่ได้นี่แหละมาเจ็บให้ทุกคนดูนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายยาฮู